จี้เส้นคอนเสิร์ตฮาวันละแก๊ก
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเนื้อหาและความฮาไม่เหมาะสำหรับคนเส้นตื้น รับประกันความฮาของแท้จากจี้เส้นคอนเสิร์ตอ๋อ เด็กๆที่อายุต่ำกว่า 15 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ผมอีทเสริมเวชครับ จี้เส้นคอนเสิร์ตฮาวันละแก๊ก ผมนำเอาเสียงหัวเราะอีกหนึ่งแก๊กจากยาวอยุธยานะครับ ในชุดฮายาวเข้าตากรรมการชุดที่ 9 ครับ ไปดูกันได้เลย
หล่อซะด้วยยิ้มเก่ง เดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น ช่วยแก้ชิงกระฉาบแม่งมัดกัน
นี่ลิเกแกไม่เคยเตรียมพร้อมเลยเหรอ
ฮะ
โอ้โหชิงกระฉาบน่ากลัวจะมีอารมณ์พันกันมั่วเลยดินะ
อะไรมันพันกันได้ยังไงวะ
อย่างว่าแหละหลายอันมันยังพันกันลิ้นอันเดียวยังพันกันได้เลยนะภาษาอะไรสายชิงกับสายฉาบ จริงหรือเปล่า
จริงจริงจริง
แม่ยกนั่งข้างหน้า
สวย
สวย ฮะ สวยไปหมด <laughs> รู้ตัว
สงสัยพระเอกเพชรเยอะเกิน
ธรรมดาลิเกทั้งโลก ก็ต้องมีโกงไว้เป็นประกัน ว่าเที่ยวโกงคนนี้ตีคนนั้น เรื่องถึงจะคันหนักเข้าแม้ถ้ามีพระเอกไปเสียทั้งโลก เอ้ยไม่มีตัวโกงปรากฏ ถึงจะทำได้เรื่องเอ้ยมันขาดรถแม้ไม่มีกรรมสดอโศกเศร้า แม้ถ้าโกงไม่เก่งว่าเรื่องมันก็ก่อยแต่พอโกง โอ้ยเนตรมาช้า แกโยนทำไม
ไฟไหม้บ้านพองเหรอ ไล่มาจังหวะจากคนอะไรอีก
ตัวโกงมันก็ต้องร้องอย่างเงี้ยแหละ
เก็บฉามา
นะ ใช้ใคร
ใช้มึงอ่ะ
เสือกใช้ลิเกซะอีก ดูลิเกมานานหรือยังเนี่ยนะ
ดูมาจากก็อ้อนก็ออก
และดูลิเกมีปัญหามากมายแบบนี้ตลอดเลยเหรอ
ตลอด
เคยนั่งดูลิเกแล้วก็กระเด็นไปติดตู้ลำโพงมั่งไหมล่ะ
แล้วก็กระเด็นกลับมาใช่ไหม กูบุมแมลง
พูดแล้วทำเป็นยอกย้อน
ไม่ใช่พ่อคนนี้จะได้ไม่เถียง พ่อก็ยังทุ่มด้วยถังหิ้วปูน
เคยนั่งดูลิเกอยู่ดีๆแล้วเงาหัวหายมั่งหรือเปล่าล่ะ
เคยเล่นลิเกอยู่ดีๆแล้วเหลือแต่ชุดไหม
แล้วตัวมันไปไหนล่ะ
ไม่รู้แม่งไปไหนหลายปีไม่เจอเลย
เหรอตายแล้วน่ากลัวมันจะไปที่อื่น มีหน้าที่ดูกับตายอย่างเดียว
เนี่ยไอสัตว์ร้องให้จบด้วย ยังร้องไม่จบเลยหัวเราะแล้ว
นึกเนื้อไม่ออก <laughs> อะธรรมดาลิเกทั้งโรงอะ ก็ต้องมีโกงไว้เป็นประกัน ว่าเจ้าโกงคนนี้ตีคนนั้นเรื่องถึงจากคันนั้นหนักเข้า แม้ถ้ามีพระเอกไปเสียทั้งโรง เอ้ยไม่มีตัวโกงปรากฏ ถึงจะทำมาให้เรื่องมันขาดรถไม่มีกรรมสดและโศกเศร้า แม้ถ้าโกงไม่เก่งว่าเรื่องมันนะก็ก่อยแต่พอโกงเขาหน่อยคนก็เกลียดเอ้ยทำยามเยียดเย้ยให้ และตัวฉันนึกอายสาวๆ พออีทีพระเอกออกมาร้อง พวกสาวๆลึกกระจอกกันตาเป็นมัน พออีทีตัวโกงออกมาร้องบางเอ๊ะไม่มีใครหันหน้าให้ วันนี้ฉันเป็นตัวโกงอะฉันจะโกงให้เสด็จวันนี้ฉันเป็นตัวโกงฉันจะโกงให้เสด็จโกงให้มันเผ็ดกว่าพริกไทยพริกไทย ลมแดด
กูดูมึงกูก็เหนื่อย
อย่าว่าตะแกเลยฉันยังเหนื่อยเลย
<laughs> ฮายาวเข้าตากรรมการชุดที่ 9 เป็นยังไงครับ แก๊กหัวเราะแต่ละแก๊กแต่ละแก๊กที่เรานำมาฝากคุณ แก๊กหน้าคราวหน้าจะเป็นของใคร ติดตามชมกันให้ได้ทาง YouTube ช่องนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดครับ จี้เส้นคอนเสิร์ตฮาวันละแก๊ก <laughs>